อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เจ โอ Explore the ยู เค เอ่อ จะบอกไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ครั้งแรกในชีวิต อินเทอร์เน็ต เทคโนโลยีอะไรอย่างนี้ ก็ไม่แน่อาจจะ ไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า เก่งที่สุด ยังไง เจโอก็จะขอขอบคุณเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ นะ ที่แบบว่ากด subscribe ให้เจโอ วันนี้ใส่หมวก เพราะว่าไม่แน่ใจว่าใส่แว่นตาดำแล้วมันก็มองไม่เห็น มานั่งข้างนอกบ้าน วันนี้เจโอก็ อ่า มาขอบคุณทุกๆคน อ่า มันดูแปลกๆ เพราะว่า <laughs> มันก็เพิ่งจะทำได้นิดๆหน่อยๆ แต่ว่าเจโอก็อยากจะขอบคุณเนาะ ว่า อ่า ช่วยมาเป็นกำลังใจให้กันละกัน ยังไงมันก็ ก็ดีต่อใจ อ่า วันนี้ไม่มีอะไรมาก จะมาวาดรูป แต่ก็จะกินขนมไปด้วย เป็นวันที่แบบว่า ไม่มีอะไรที่แบบว่า นะ โอเค มี เซเว่นอัพ หนึ่งขวด แล้วก็มีรูปที่เมื่อวาดไว้ นั่งวาดไว้เมื่อตะกี้นี้ ก็อยากโชว์ ก็จะมีแบบว่า วาดเป็นรูปกระตาคน ก๊อปปี้เขามา หาไม่เจอนะ หน้านั้นไปไหนเนาะ หาไม่เจอจริงๆอ่ะ อ่า นี่ไงเจอละ ลูกกระตา แล้วก็มีอีกอันหนึ่ง อันนี้ก็เป็นลูกกระตาเหมือนกัน ก็จะนั่งหา inspiration วาดอีกนิดนึง อันนี้ก็เป็นลูกกระตาอีกอันหนึ่ง อันนี้ดูแบบว่า นะ ก็คิดอะไรก็ไปก็วาดลงไป เอ่อ อันนี้เหมือนจะเป็นตาที่แบบว่าร้องไห้นิดนึง แต่มันก็โอเคอยู่ มีรูปหมาน้อย ว่างๆก็วาดไปเรื่อยๆ อันนี้มีหมาน้อยอีก เจ้าอ้อทำ Shutterstock ด้วย แต่ว่าตอนนี้เริ่มเพลาๆไปนิดนึง เพราะว่าเจ๊อ้อทำ YouTube อยากจะถึงฝันเร็วๆ เพราะว่าคนแต่ละคนที่ทำ YouTube เขาก็อยากจะได้แบบว่าทำให้หนึ่ง หนึ่งพัน subscriber ใช่ไหม เราก็อยากทำแบบนั้นบ้างจัง ก็ไม่รู้ว่าจะถึงฝันไหมเนาะ แต่ก็อยากจะให้ถึงฝัน วันนี้อากาศ ดีได้เรื่อง เดี๋ยวเจ๊อ้อจะมาวาดรูปต่อ ก็ไม่มีอะไรมาก กำลังจะเตรียมตัวหา อย่างที่ว่าหา inspiration กินขนมไปด้วย อันนี้เป็นขนมเขาเรียก Twiglets ที่อังกฤษเนาะ มันก็จะเป็นแบบว่าขนมที่แบบว่าไม่รู้จะอธิบายยังไง <laughs> เพราะว่าที่เมืองไทยไม่น่าจะมี แต่ว่ามันจะเป็นขนมที่แบบว่า มันเหมือน มัน มันเป็นแบบว่าวีแกนก็กินได้ ก็ เอ่อ ไม่แน่ใจนะ ก็ ก็ เอ่อ ลอง ลอง ลองกินดู ก็มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง มันจะมียีสต์ แล้วก็มีพวก อ่า อุป อ่า ingredient ที่มันเป็นแบบ เป็นเกี่ยวกับ vegetable อะ ก็อันนี้กินไปมัน มันจะแบบว่า อ่า แห้งๆ เหมือนคล้ายๆกินผักที่มันทอดไม่ไหม้อะ แต่ว่ากินไปปุ๊บนะ มันจะแบบ คนที่ไม่ชอบก็จะไม่ชอบ คนที่ชอบก็คือจะแบบชอบเลย ก็ไม่อยากคุยนานเนาะ คุยนานแล้วก็เรื่องมาก เดี๋ยวจะไปวาดรูปต่อ แล้วยังไงก็ติดตามเจ้านะคะ เดี๋ยวจะอัปโหลดวิดีโอเรื่อยๆ หน้าบานตอนนี้ เพราะว่ามุมกล้องไม่ได้ <laughs> โอเค ไปแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณนะคะ